ฤทธิ์เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ยืนยันว่าศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับนายวิรพลสุขผล หรืออดีตพระเณรคำแล้ว ในฐานความผิด 3 ข้อหา คือความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ความผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี และความผิดฐานพรากผู้เยาว์โดยมีอายุความทั้งหมด 10 ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม 2556 ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ส่วนการเพิกถอนหนังสือเดินทางและวีซ่าจะทำควบคู่กันเพื่อให้มีการผลักดันตัวอดีตพระเณรคำกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย โดยขณะนี้รอการติดต่อกลับจากประเทศที่นายวิรพลอาศัยอยู่
เนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ย DSI ได้ทำการประสานกับประเทศทั้งยุโรปและประเทศสหรัฐอเมริกา เราทราบที่พักพิงล่าสุดแล้ว นะครับแต่ไม่ขอเปิดเผยนะครับและเราจะดำเนินการประสานความร่วมมือกับประเทศนั้นที่ว่าเนี่ยเพื่อให้เขาพิจารณาเพิกถอนวีซ่า
ขณะที่การอายัดทรัพย์สิน DSI มีหนังสือแจ้งไปยังสถาบันการเงินทั้ง 141 แห่ง เพื่ออายัดทรัพย์รวมทั้งประสานให้กรมที่ดิน อายัดที่ดินและกรมการขนส่งทางบก อายัดรถยนต์ทั้งหมด วันพรุ่งนี้พันตำรวจโทกรวัฒน์ปานประภากร ผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการคดีพิเศษ จะลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อตรวจสอบข้อมูลหลังมีผู้แจ้งเบาะแสการครอบครองรถยนต์ของอดีตพระเณรคำเพิ่มเติมส่วนความเคลื่อนไหวที่จังหวัดศรีสะเกษนางลอนมนัส ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินนะครับที่ตั้งของสำนักสงฆ์ขันติธรรม ได้หารือกับคณะสงฆ์ศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุตและมีความเห็นตรงกันว่า จะเร่งดำเนินการจัดตั้งวัดป่าขันติธรรมให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด โดยได้ทำหนังสือถึงผู้ได้รับใบอนุญาตให้ตั้งวัด ขอให้ลงชื่อยินยอมดำเนินการก่อสร้างวัดภายในสิ้นเดือนนี้ ส่วนการสรรหาประธานสงฆ์วัดป่าขันติธรรมคนใหม่แทนอดีตพระเณรคำควรให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการพิจารณาด้วย